อ่า ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวไฟตัวนี้นะคะ นี้ซื้อมาจาก Shopee นะคะ อ่า รุ่น SY เก้าศูนย์หกศูนย์ หกสิบ วัตต์ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบมีแม่เหล็กมาให้ แล้วเขาก็จะมีอันนี้เป็นแถบแม่เหล็กติดตรงนี้นะคะ เอามาให้สองอัน อ่ะ อันนี้เราก็เอาไปติดกับที่ไหนก็ได้ แล้วเราก็เอาไฟไปตั้งตรงแม่เหล็กดูดปุ๊บ ตอนนี้ปิดไฟอยู่นะคะ ในห้องก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า อ่ะ ถ้าเกิดเปิดไฟแล้วอ่ะ นี่มันจะสว่างแค่ไหน อืม โต๊ะตัวนี้นี่ประมาณนี้ ก็สั้นๆอยู่ มันจะมีความยาวหลายระดับนะคะ อันนี้เลือกสั้นๆ สามารถเอาไปติดกับตู้เย็นได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแม่เหล็ก ตู้เย็นก็เป็นแม่เหล็กก็ติดได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไฟเนี่ยมันจะสว่างแค่ไหนนะคะ อันนี้ระดับหนึ่งนะคะ อ่ะ ด้านนี้กดสีแดงตรงนี้ นี่อ่อนลง อ่อนลงไปอีก อ่ะ สีระดับอ่อนลงอีก อันนี้ไฟกระพริบนะคะ ได้ทั้งหมดห้าระดับ อ่ะ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็คือปิด อันนี้จะใช้หัว micro usb นะคะ ในการเสียบชาร์จ ชาร์จอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เต็มแล้วนะคะ อันนี้ก็พกพาสะดวกไปไหนก็ใช้ได้เลย ตรงไหนมีแม่เหล็กก็รูดติดไว้เลย เราก็สบาย อ่านหนังสือได้ ไฟค่อนข้างสูงอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปลองหาที่มืดๆดูนะคะ ว่าไฟมันจะแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราจะเอาไฟสว่างสุดนะคะ ไม่มีไฟเลยตอนนี้ มืดๆ เอาไฟไปตั้งไว้ อืม ตรงเนี้ยเป็นแม่เหล็ก โต๊ะ โต๊ะตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะคะ เราตั้งไว้ เข้าไปก็สว่างระดับหนึ่งนะคะ เข้าไปใกล้ๆ ก็หาของเจอนะคะ ในนี้ไฟก็ค่อนข้างสว่าง ถ้าเกิดเราติดไว้ข้างบน โอ้โห อันนี้คือสว่างใช้ได้เลย หกสิบวัตต์ ลองเอาไฟออกก็จะมืด คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ